ผมโชว์ความสามารถให้เพื่อนๆดูว่าผมไม่มีทางเสียสักกะบะ เดี๋ยวดู
ไม่มีทางเสียสักกะบาท เดี๋ยวดูผม
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลย Powerpay Powerful Payment นะครับเพจเติมเกมปลอดภัย 100% นะครับเปิดมา 5-6 ปีแล้วนะครับการันตีเลยนะครับว่าปลอดภัย 100% นะครับโอเคสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็มี Facebook นะครับ Powerpay @line Powerpay นะครับเพื่อนๆมาดูวิธีการเติมบ้างนะครับก็1ครับทักแชทไปหา Powerpay 2 พิมพ์ว่าเติมเกมนะครับระบบจะส่งปุ่มราคาให้ 3 กดปุ่มร้านค้าแล้วเลือกเกมที่ต้องการเติม 4 เลือกราคาไอเทมหรือโปรโมชั่น 5 เลือกเสร็จแล้วกดตรงรถเข็นสั่งของได้เลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว slamdunk ทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคอันนี้ผมก็เพิ่งตื่นเลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปกี่โมงนะพอดีว่าผมตื่นนอนมาครับเพื่อนมันเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิป slamdunk เนี่ยค่อนข้างนานมากนะครับแล้วก็ไม่รู้จะลงคอนเทนต์อะไรดีนะครับก็เลยคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับก็คือ การท้าพี่ตัวเองนะครับซึ่งพี่ผมเนี่ยต้องบอกก่อนพี่ผมเนี่ยอยู่คนละบ้านกับผมนะครับตอนนี้พี่ผมออกไปทำงานนะครับเพื่อนๆก็คืออยู่หอนะครับโอเคแต่ว่าผมเนี่ยจะโทรไปหาพี่นะอันนี้ยังไม่ได้ติดต่อพี่ชายเลยนะก็คือผมเนี่ยจะโทรไปหามันว่า ว่างไหมให้มาแข่ง slamdunk หน่อยก็คือมาเจอกับผมหน่อยแต่ว่าความพิเศษครับมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆถ้าพี่ผมนะชูตลงผ่านมือผมเนี่ยเอาไปเลยผมให้พี่นะครับ 1,000 บาทก็คือเดี๋ยวโอนให้เลยครับลง 1,000 บาทนะครับโอเคไหมทุกคนแต่กฎมีอยู่ว่าฟังดีๆนะครับกฎก็คือให้พี่ผมเนี่ยชูตลงนะครับชูตลง1ลูกให้ 1,000 นะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าชนะเนี่ยถ้าพี่ผมชนะผมนะรับไปเลยเต็มๆถ้าสมมติพี่ผมชูตได้3ลูกนะครับผมก็ 3,000 ใช่ไหม ก็ถ้าชนะผมได้เอาไปเลย 3,000 แต่ว่าถ้าแพ้ผมรับไปแค่ 1,500 ก็คือได้แค่ครึ่งเดียวนะครับเข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหมครับเพื่อนๆเข้าใจเนาะแต่ว่าไม่แนะนำนะครับการพนันนะครับอันนี้ไม่ใช่การพนันหรืออะไรทั้งนั้นนะครับก็คือการให้นะครับเพื่อนๆผมไม่ได้เอาจากพี่ชายผมเลยนะครับก็คือผมให้พี่ชายนะครับก็เงินทุกบาททุกสตางค์ยังไงก็ต้องไปให้อยู่กับพ่อแม่อยู่แล้วนะครับแต่ผมจะมาให้เงินพี่ชายไปเลยนะครับโอเคเนาะมันไม่ได้เป็นการ เดิมพันหรือพนันอะไรทั้งนั้นนะน้องๆทุกคนนะครับไม่ควรเอาแบบอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นแบบครอบครัวนะครับเพื่อนๆเข้าใจไหม แต่พี่ผมทำงานอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะโทรไปหาไม่รู้มันว่างหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวโทรเลยสดๆเลยไม่มีการ acting ไม่มีการเตรียมอะไรเลยนะครับเสียคือเสียผมโอนให้จริงๆครับเดี๋ยวว่างๆแบบอาจจะมีคอนเทนต์เล่นกับคนดูเดี๋ยวเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Slam Dunk นะคอมเมนต์มาเลยแบบก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว Slam Dunk ไม่รู้ว่าจะบล็อกได้หรือเปล่าแล้วจริงๆกลัวเสียเงินเหมือนกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวลองโทรเลยนะครับไม่รู้มันจะรับเปล่าอ่ะ น่าจะบอกมาซะหน่อยนะว่าแบบให้รับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย รับครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลบอกว่าไง
ว่างไหมเนี่ย
กินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่เหรออยู่ที่หอปะเนี่ยอยู่ที่หอใช่ปะ
อืม ได้มีอะไร
พอดีเลย
อะไร
คือปื้มอ่ะจะชวนปั้นด้วยมาแข่ง 1-1 กับปื้ม slamdunk
ทำยัง
slamdunk 1-1นะ ฟังดีๆกฎมีอยู่ว่า ถ้าปั้นชู้ตลงอ่ะปื้มให้ปั้นเลย 1,000
อ่ะ
แล้วปั้นไม่ต้องเสียอะไรเลยใช่ถ้าปั้นแบบผ่านมือปื้มไม่ได้หรือว่าไปชูตลงเนี่ยรับไปเลย
อ่ะ
1,000 โอเคไหม
แน่ใจนะ แน่ใจนะ
แน่ใจเรียวๆเลยเนี่ยอัดกล้องอยู่เลยเนี่ยจริงๆทำคลิปอัดคลิปอยู่ตื่นขึ้นมาแล้วแบบโอ้ไอเดียบรรเจิดเล่นๆกันอะไรเงี้ยก็คือแต่ว่า
ทำคลิปด้วยเหรอ ได้ได้กูต้องจ่ายไหมถ้ามึงชูลงอ่ะ
ไม่มึงไม่ต้องจ่ายเลยคือกูเสียอย่างเดียวกูไม่ได้เสีย
อ่าได้ได้มาเดี๋ยว
แต่ว่า คือถ้าปั้นน่ะ ชนะปื้มนะถ้าชนะปื้มนะ ปั้นรับไปเลยเต็มๆหากปั้นแบบชูต3ลูกลงเงี้ยถ้าปั้นชนะปื้มปั้นรับไปเลย
อืมได้
3,000 แต่ถ้าปั้นแพ้ปื้มอย่างเงี้ย ปั้นก็เท่ากับว่าปั้นได้แค่ 1,500 นึกออกป่ะได้ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ หารเหรอ
ใช่
ถ้ากูแพ้หาร
ถ้าปั้นแพ้ไงปั้นก็แบบได้แค่ครึ่งหนึ่งพอไง โอเคป่ะไม่งั้นกูจะแบบกูชนะไปทำไมก็ไม่รู้นะโอเคไหมโอเค
อ่าอ่า โอเค โอเคได้ได้
มึงว่างเลยไหมว่างเลยป่ะ
แพ้อยู่แล้ว ได้เลยกูกินเสร็จ
ได้เลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวมึงทักกูมาอีกทีถ้าว่าง กินข้าวให้เสร็จก่อนโอเคเดี๋ยวเจอกันโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันไม่รู้ผมจะเสียเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจัดไปสดๆเรียวๆเลยครับทุกคน ทุกคนว่าผมจะโดนยับไหมเอาจริงนี่กลัวแล้วนะกลัวเสียเงินนะครับทุกคนโอ้ยลูกละพันเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ยผมโชว์ความสามารถให้เพื่อนๆดูว่าผมไม่มีทางเสียสักกะบะ เดี๋ยวดูผมไม่น่าวะน่าจะเสียโอเคเดี๋ยวรอพี่ผมทักมาอีกทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการนัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว จัดครับแบบไฟเกือบดับอะกว่าจะทักมานี่โคตรนานเลยนะครับพี่ชายผมเนี่ยกว่าจะทักผมมาเนี่ยโอ้ยรอนานมากไฟเกือบดับนะครับแต่ดับไม่ได้ครับเพื่อนๆดับไม่ได้จริงๆนะ โอ้ยเงินนี่ดับไม่ได้จริงๆเด้อ โอเค โอ้ยเหงื่อเหมือนจะแตกนะครับ ก็คือพี่ชายผมก็ปั้น1818เกมเมอร์นะครับบางคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็ไปหาติดตามมาได้ใน YouTube นะครับ ก็ 50,000 sub ไปแล้วนะครับเพื่อนไม่รู้ว่ายังจำกันได้อยู่ไหมที่ผมสอนวิธีบล็อกลูคาว่านะครับพี่ผมก็เป็นคนที่เล่นลูคาว่ามาสาธิตให้ด้วยนะครับ โอเค แต่วันนี้มาปะทะกันครับห่างหายไปนานครับ slamdunk ครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเราอยู่ slamdunk กันทั้งคู่นะแต่ก่อนนะครับก็คือกด rank ด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับศึกของพี่น้องครับศึกเดิมพันครับแต่พี่ผมไม่ต้องเสียอะไรนะมีแต่ผมเสียอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพื่อนๆโอเคไหม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็แบบถ้าอยากให้เล่นกับคนดูเนี่ยก็คอมเมนต์กันมานะครับเพื่อนๆน่าสนนะครับก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับผมขอตัวเล่นก่อนแป๊บ ใช้สมาธินะครับ สวย เกือบ <laughs> ก็เป็นอะไรก่อนอย่างน้อยต้องชนะอย่างน้อยต้องชนะก่อนนะครับเพื่อนๆเป้าหมายเดียวของเราอย่างแรกต้องชนะก่อน แล้วก็ไม่ให้เสียไม่ให้เสียสักลูกไม่ให้เสียสักลูกอย่างที่บอกไปนะครับไม่ให้เสียสักลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเฮ้ย กระโดดมาเอาสวยสวยสวยอ้าวชิบหาย เฮ้ยไกลโหลูกเขาว่าโกงอ่ะ ไปว่าโกงซะงั้น เราเล่นครับเราเล่น เซนโดโกงกว่านี่สองจังหวะ เฮ้ยธรรมดาแต่เสียไปแล้วนะครับ1,000นะครับ ถ้าตอนนี้พี่ชนะผมจบสกอร์นี้ก็ได้500ได้1,000แล้ว 2,000นะครับถ้าผมแพ้ตอนนี้ผมเสีย 2,000 แล้วนะครับเพื่อนๆเอ้ยทำไมมันไวจังวะ 2,000 เอ้ย ทุกคนว่าใครชนะ ส่วนตัวผมว่าผมชนะ ก็แย่แล้วไม่รู้นะครับไม่รู้เฮ้ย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 รีบไปไหนอะ รีบไปไหนอะหนึ่งจังหวะเฉยเลยโอ้ยไม่มีการออมมืออะไรกันเลยนะครับเอาจริงทั้งคู่ครับ เอาไปสองจังหวะลูกนี้ลง โอเค8-6นะครับเพื่อนๆ ดูเขาว่า ปั่นติดติดติดลูกนี้ติดสวยดิไม่ลงแล้ว ไม่ลงแล้วจะเอาเยอะไปไหน <laughs> ไม่สงสารน้องบ้างเหรอ ไม่สงสารกันเลยจะเอาอย่างเดียวเลยนะครับดูครับ อุ้ยติดสวย สวยสวยสวยขอบคุณมาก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 โอเค ถ้าแบบเพื่อนๆมีคอนเทนต์อะไรแนะนำนะครับว่าคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับอย่างเช่นเล่นกับคนดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มันชักจะเยอะไปแล้วไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ คิดว่าจะเล่นโคงูเละอะไรอย่างเงี้ยแบบตบง่ายๆอ่ะแต่รู้เขาว่า เอ้ยแต่ว่า เอ้ยโอ้โห ผมตามประกบไม่ดีอ่ะคิดว่าจะดังอ่ะผมก็รอดังนะครับ ไม่เป็นไร สูสีแล้ว ห่างไป6ลูกแล้วอย่างน้อยก็เสียครึ่งแล้วกันนะครับ พี่ผมก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ ไม่ได้เต็มไม่ได้กินเต็มเลยครับ เอ้ยชูดลูกนี้เฮ้ยเฮ้ยกูพลาดอีกแล้ว เป็นอะไรก่อน ปื้มเป็นอะไรก่อน โอ้โห น่าจะหักลบกับประตูที่เราลงชุดลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไว้วันหลัง ไว้คราวหลัง หรือว่าไว้แบบเล่นกับคนดูอะไรเงี้ย โอ้ย <laughs> ยังโดนลูกสุดท้ายอีกเฮ้ย โอเคเพื่อนๆ เสีย 3,500 3,500 นะครับเพื่อนๆ ครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าพี่ผมไม่ได้ชนะนะครับเพื่อนๆ ก็เท่ากับผมบอกไว้ต้นคลิปแล้วนะ ถ้าผมชนะก็ครึ่งหนึ่ง MVP เหมือนไม่ MVP อ่ะ โอนก่อนนะฮะ เดี๋ยวปัญหาว่าแบบเบี้ยว กวนหลอกอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่ครับ อย่าให้เขาดูถูกเราได้ครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ โอนแล้ว โอนแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ <laughs> ตื่นขึ้นมาพร้อมความคิดบ้าๆอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวไว้เล่นกับคนดูด้วยแบบแจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆ ก็ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ ก็จะพัฒนาคลิปต่อไปนะครับ โอเคเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้PLUEMSTEAK GAME MOBILE สำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ